สวัสดีพี่น้องทุกคนทุกท่านที่เขามารับชมรับฟังแนวทางจ้ามาพบกับแนวทางฮานอยจะฮานอยมัดรวมเนาะแนวทางของวันอาทิตย์จ้าวันที่ยี่สิบเอ็ดเดือนเก้าจ้าสองพันห้าร้อยหกสิบแปดจ้าเดือนกันยาจ้า สำหรับผลฮานอยมัดรวมวันที่ยี่สิบจ้า แนวทางของเฮานี่เลขเด่นนี่ให้เด่นสามกับแปดกันเด่นหกจ้าสำหรับหน่วยรวม ผลหน่วยรอบเฉพาะกิจรอบแรกจ้า สองแปดสามหนึ่งหกจ้า หนึ่งหกล่างจับคู่พาดไปเนาะชุดกันจับให้แต่เลขสูงเนาะเลขต่ำก็คือหกศูนย์มาหนึ่งหกจะเสียดแต้มเดียว สำหรับบนนี่มาแปดสาม เข่าตรงตรงจะแปดสาม เน้นพิษตู เด่นแปดของเฮามาจ้า หน่วยรอบพิเศษจ้าหกห้าห้าสามเก้า สำหรับแนวทางของเฮาเมื่อวันได้เบิ้ลหน่อยเนาะได้ชนแค่หกหก วางให้หกหกมาหาหาจ้าหก โอ้โหมาโตนหนา สำหรับน้อยพิเศษถือว่าพลาดไปเนาะสามเก้าจับคู่พลาดไปอีกจากของเฮามีสามหกมาสามเก้าโอ้กลับหัวได้อีกเด่นสามของเฮามาจ้าโอ้ไปบ่ถึงสามหกเนาะสามสี่สามห้าสามหกสามเจ็ดเข้ามาสามเก้าเลยมาแค่เลขเด่นจ้า น้อยรอบ วี ไอ น้อยรอบปกติจ้าบ่แม่น วี ไอ พี น้อยรอบปกติจ้าห้าเก้าศูนย์สองสาม สำหรับสองสามล่างปกติก็จับคู่พลาดไปอีกเนาะเลขพี่น้องให้สามสี่มาสองสามเด้อจ้าเด่นสามของเฮามาจ้าโอ้โหหนังเหนียวดีแถมมื้อนี้จอบ่เข้า อ่าสำหรับน้อยรอบ วี พี รอบสุดท้ายศูนย์หกหนึ่งศูนย์หนึ่ง ถือว่าพลาดไปรอบ วี ไอ พี หนึ่งบนหนึ่งล่างก็เลยทีเดียวตัวนี้ สูตรสามตัวบนของเฮานี่ให้สามศูนย์เก้าน้อยรอบปกติเข้ามาหาเก้าศูนย์เนาะมีศูนย์มีเก้าต่างแค่สามกับหาเนาะนิดเดียวนิดเดียว อ่าโอเคจะตามนี่เลยจะสำหรับมัดรวมของเฮาจ้า เด่นมาจับคู่เขาแค่น้อยรอบเฉพาะกิจเนาะ สำหรับแยกน้อยเมื่อวานถือว่าปังเนาะสำหรับแยกน้อยของเฮาเมื่อวานให้สามมาสองจะสำหรับแยกน้อยของเฮาเมื่อวานปังเด้อจ้า สำหรับมื้อนี้ตามรุ่นกันต่อจ้า น้อยมัดรวมมื้อนี้แนวทางเลขเด่นนี่ให้เด่นห้า กับ แม่นบ่ล่ะ ห้ากับเจ็ดจ้า จับคู่เด่นห้าจ้า ห้าเก้าสำหรับเด่นเจ็ด เก้า เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสองสำหรับเลขเบิ้ลน้อยมัดรวมมื้อนี้ได้ห้าห้าสองสองสามสามสำหรับแยกน้อยมื้อนี้เลขเด่นชนนี่คือ ได้เด่นสองสองสามสามพิเศษกับปกติโซนสองสองสามสามสำหรับปกติโซนกับ วี ไอ พี สำหรับ แยกน้อยก็คือสองศูนย์สามศูนย์เลขเด่นสำหรับมัดรวมได้เบิ้ลห้าห้าสองสองสามสาม หามักสามหลายกว่าคอ ระวังเบิ้ลสามสามไว้ด้วยละกันเนาะ หาหาเมื่อวานกลับมาได้เนาะ บางเถื่อกับมาตัวเก่ากับมีเด้อจะถ้ามักถ้าชอบเบิ่งเปรียบเทียบเบิ่งได้เนาะ กันจากกันเด่นสอง โอ้น้อยมัดรวมนี่ขามเลขพี่น้องไปเบิดเลยตัวนี้ สองสี่ สองห้า สองหก สองเจ็ดสามตัวบนจ้า สำหรับตัวเน้นจ้าสามตัวบนมือนี้เน้นไป หนึ่งสองสี่กับ เจ็ดสามห้า กันจ้าสองสี่สองห้า ลองเบิ่นสามสามเจ็ดเก้าเจ็ดศูนย์เด่นหาจะหาหกกับหาเก้า สำหรับมัดรวมมื้อนี้ตามนี่เลยจะสำหรับฮานอยลงให้สองสูตรคือเก่าเนาะมักสูตรใดตามสูตรนั่นจะเลือกเปรียบเทียบกันเบิ่งได้จะสำหรับมัดรวมก็คือรวมถูกน้อยเฉพาะกิจถึง วี ไอ พี จะแต่ก็ขึ้นแต่ละ แต่ละคนแต่ละท่านเนาะว่ามักอยู่นะคะน้อยรอบใดก็เปรียบเทียบกันเบิ่งได้จะขอให้โชคดีกันทุกคนทุกท่านจะมื้อนี้ก็คอยมาปังๆเด้งๆตัวเน้นตัวจอละค่ะเนาะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยจ้าขอให้โชคดีกันทุกคนทุกท่านจ้าสวัสดีจ้า